อ่าอันนี้เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับซึ่งผมนะฮะถามเรื่องเกี่ยวกับนักวิจัยแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่า ไข่เก่ากับไข่ใหม่วิธีการดูดูยังไงเพื่อนๆเคยรู้ไหมฮะ มันลอยน้ำหรือว่าไม่ลอยน้ำไข่เก่าลอยน้ำหรือไข่ใหม่ลอยน้ำหรือยังไงเพื่อนๆหรือต้องหมุนอ่าไข่ต้มหมุนได้ นะไข่ที่ต้มกับไข่ที่ไม่ต้ม ไข่ที่ต้มจะหมุนได้เร็วกว่าแต่ไข่ที่ไม่ต้มจะหมุนได้ช้ากว่าแต่ที่สำคัญกว่านี้ไข่เก่ากับไข่ใหม่จะต่างกันยังไงนะฮะไข่ใหม่ไข่เก่าเพื่อนรู้ไหมว่าไข่เก่าเนี่ยนะฮะรูอากาศจะเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆนะฮะจนในที่สุด นะ เมื่อเข้าเรื่อยๆฟองอากาศเยอะขึ้นเมื่อฟองอากาศเยอะขึ้นเวลาปล่อยไปในน้ำมันจะลงน้ำช้า นะบางบางถ้าเก่ามากๆอาจจะลงน้ำแล้วก็ตะแคงด้วย เพื่อนเคยรู้มาก่อนไหมฮะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆแล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่าไข่ไหนเก่าไข่ไหนใหม่เราใช้วิธีนี้และอีกอย่างหนึ่งคือวิธีการเขย่าครับนี่การเขย่าคืออย่างเงี้ยได้ยินไหมฮะเขย่าแล้วเนี่ยถ้าไข่เก่ามันจะมีฟองอากาศเล็กๆเนี่ยเราไม่เห็นนะในในนี้เวลาเขย่าปุ๊บเนี่ย มันได้ยินเดี๋ยวผมจะตัวนี้คือไมค์ครับ กึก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 ได้ยินไหมได้ไหมกึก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 เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ยิน อันนี้ไม่ได้ยินใช่ไหมอันนี้ฟังนะฟังอีกทีนะ ช่างภาพแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะเขย่าให้ได้ยิน เนี่ยปึ๊ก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  ใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ยิน โอเคช่างภาพเขย่าได้ครับเชิญครับ เพราะฉะนั้นไข่เก่านะจะมีฟองอากาศเข้าเยอะเมื่อฟองอากาศเข้าเยอะก็จะได้ยินก็ก็ก็เสียงน้ำเสียงน้ำ เห็นไหมฮะเสียงน้ำ อันนี้แทบไม่ค่อยได้ยินเพราะฉะนั้นต่างกันครับ เพราะฉะนั้นวิธีการดูคือไข่เก่าไข่ใหม่เวลาไปซื้อตามท้องตลาดนะฮะไข่เก่าไข่ใหม่ดูยังไงเอามาดูในนี้กันดีกว่านะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับว่าไข่เก่าไข่ใหม่ไข่เก่าจะลง น้ำแล้วจะลอยน้ำจะเขาเรียกไงจะจะจมน้ำช้ากว่าถ้ายิ่งเก่ายิ่งตะแคงใหญ่เลยเพราะมันมี อากาศเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆครับ ในใน เปลือกไข่เนี่ยจะมีฟองอากาศเล็กๆจะมีโอกาสที่น้ำเข้าเยอะกว่าผมปล่อยนะครับพร้อมกันดูนะด้านนี้คือสีเข้มคือไข่ใหม่ นะครับไข่เก่าจะมีสีขาวกว่าจริงๆคนละคนละสีนะฮะแต่ว่า แต่ว่านะฮะผมตั้งใจนะครับเขียนไว้ไข่ใหม่เก่าไม่เกี่ยวกับสีนะฮะไม่เกี่ยวกับสีนะผมไว้ก่อนไม่เกี่ยวกับสีแต่ว่าถ้าเก่ามันจะลงน้ำช้ากว่านะครับ อันนี้อาจจะเดี๋ยวดูครับไม่รู้ว่า ลองดูหนึ่งสองพอแม่ถ่ายทำหนึ่งสองสาม ต่างกันไหมฮะ ต่างกันนะครับจริงๆแล้วมันเมื่อสักครู่นี้ไข่เก่า มันต้องเก่าเป็นแบบ เก่ามากๆรู้ไหมครับว่า ไข่ที่ตามท้องตลาดนะฮะที่เขาขายกันเองอ่ะบางทีเก็บไว้ ข้างนอก เก็บไว้ข้างนอกนะฮะเป็นเดือน เราไม่รู้กัน อีกอย่างเดี๋ยวว่าใช้นี่ แล้วรู้ไหมครับว่าไข่เนี่ยนะฮะ ที่ใหม่กับไข่เก่าเวลาตอกแล้วเนี่ยมันจะเป็นวุ้นต่างกันเดี๋ยวผมเช็ดด้วยกระดาษทิชชู่ ข้างในจะเป็นไงเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะข้างบนกันวิจัยกันอยู่เลยนะครับแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง เพื่อนๆตอนนี้ดูกันกี่คนแล้วเนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
ดูกันฝากแชร์นะครับเพื่อนเพราะเวลาเรากินไข่เก่าไข่ใหม่เราไม่รู้พอเราไม่รู้เราก็กิน นะฮะกินของเก่ากินของเก่าคุณค่าอาหารต่างกันวิตามิน เอ ต่างกันนะนักวิจัยบอกแล้วต่างกันถึงสองเท่าโปรตีนก็ต่างกันนะครับเพื่อนๆเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าซื้อไข่เก่าไข่ใหม่ยังไงเราไม่รู้เมื่อไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเราก็ซื้อของเก่าไปโดยไม่รู้ตัวนะฮะมาดูกันไข่ใหม่นะครับเวลาตอก ทำไมครับตึ้งตึ้งตึ้ง ดูไข่เก่าก่อนดูไข่เก่าก่อนไหมไข่เก่า ไข่เก่านะไข่เก่านะหนึ่งสองสามเอ้ย นี่นี่ไข่เก่านะฮะมันจะไม่มีวุ้น ดูไข่ใหม่นะดูนะดูให้ดีนะนี่ไข่เก่านะ ไข่ใหม่นะ ไข่ใหม่นะเพื่อนๆดูนะ ของวันนี้นะฮะ เพื่อนๆจะดูยากหน่อยนะครับมันดูข้างๆเนี่ยดูดู เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อย่างกับทิชชู่แป๊บหนึ่ง ความนูนจะต่างกันเพื่อนๆดูความนูนจะต่างกัน แล้วตรงวุ้นเนี่ยมันจะเยอะกว่านะครับ นะฮะเดี๋ยวดูนะ นี่คือไข่ใหม่นะฮะไข่ใหม่ ไข่ใหม่มันจะ นูนสูงกว่ากันนะฮะนี่คือไข่เก่าครับเพื่อนๆมันจะ มันจะแฟบ นะ แฟบอย่างงี้เห็นไหมต่างกันไหมฮะ แฟบกันเลยนะนี่คือนูนต่างกันเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนนะฮะขึ้นไปดูข้างบนปุ๊บเนี่ย มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับชัดเจนไหมเอ่ยชัดเจนไหมฮะเราไม่เคยรู้มาก่อนครับเราพอเราไม่รู้นะก็จะถูกหลอกกันอาจจะเข้าใจผิดด้วยพอเราตอกไข่ปุ๊บนะฮะ ความนูนต่างกันแล้วนะเราจะมีช่วงวุ้นที่ต่างกันด้วยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูข้างบนอีกที เห็นหรือยังครับก่อนอื่นก็คือการ เขย่าก่อน นะครับก่อนอื่นคือการเขย่าก่อน นะฮะ แล้วถ้าเขย่าแล้วมันมีฟองอากาศข้างในมันจะมีน้ำก้อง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 เหมือนกินน้ำในท้องอยู่นะฮะแล้วเวลาเราตอกไข่เป็นอย่างนี้แล้วเวลาเราจมปล่อยลงในน้ำเนี่ยมันจะลอยอันนี้ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่ไปดูข้างบนกันตามมามีเวลาไม่เยอะครับ ดูข้างบน ตามมา <coughs> เขายังมันจะมีแผ่นกระจกอยู่นะเห็นชัดเจนว่ามันเป็นวุ้นเลย นะครับ มาดูกันข้างบน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับมาดูกัน ได้เห็นไหม เคยรู้มาก่อนไหมครับฝากแชร์นะเพื่อนๆเราจะได้ไม่ซื้อไข่เก่าไข่ไก่ไข่ใหม่เรากินทุกวันเราไม่รู้กันว่าใหม่คืออะไรเก่าคืออะไรมาดูกันนี่คือห้องวิจัยอยู่ไหนเก็บไปแล้วเหรอเก็บไปแล้วเอ้ยไม่อยู่นี่ไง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  นี่ไงเห็นชัดเจนไหมเนี่ย นี่ครับที่เมื่อเห็นสักครู่นี้นะ ที่นะฮะตรงนี้เป็น น้ำไข่ใช่ไหมไข่ขาวเนี่ยมันจะมีช่วงที่เป็นวุ้นอยู่เนี่ยมันลอยอยู่อย่างเงี้ยเลยฮะเห็นไหมเห็นชัดเจนนะฮะ เห็นชัดเจนไหมครับ เป็นอย่างนี้เลยเห็นชัดเจนไหมช่วงที่เป็นวุ้นตรงนี้ นี่คือส่วนที่เป็นวุ้นนะเพื่อนๆไข่ขาวธรรมดาอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม ถ้าเป็นไข่ใหม่จะมีวุ้นแบบนี้ครับ จะเป็นวุ้นแบบนี้แล้วก็มันจะนูนออกมาแบบนี้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อไข่ปุ๊บมันไม่นูนแบบนี้ มันไม่มีการนูนแบบนี้มันไม่มีวุ้นแบบนี้นะฮะนั่นหมายถึงไข่ของคุณไม่ใหม่ครับ นะฮะแล้วเมื่อสักครู่นี้มีผลมีการวิจัยกันอีกครับว่าไข่ที่ซื้อมาควรอ่ะ ผมถามใหม่นะ ไข่ที่ซื้อมา ควรจะเป็นไข่ที่ฝากไว้ในอุณหภูมิห้องเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องหรือเก็บไว้ในตู้เย็นดีครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ เอ่อควรจะเก็บไว้ใน ใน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 ครับตอบคือในตู้เย็นครับ เมื่อสักครู่นี้เก็บเอาเอาไข่เก็บมาสี่วันอีกอันหนึ่งไว้ในตู้เย็นอีกอันหนึ่ง ไม่ไว้ในตู้เย็น อันที่ไม่ไว้ในตู้เย็นครับมันจะไม่มีวุ้นนะ ตรงส่วนโปรตีนมันจะหายนะตอนนี้ ใส่ไว้ในตู้เย็นมันก็เลยมีวุ้นนะฮะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ นี่คือไข่ใหม่ครับเพื่อนๆจำไว้ครับวิธีการเลือกไข่ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรมันๆหรือความรู้ต่างๆมาให้เพื่อนๆดูเราจะได้ไม่ต้องถูกหลอกไข่ใหม่กับไข่เก่า ไข่ใหม่จะมีโปรตีนมากกว่ามีวุ้นมากกว่าแล้วก็มี วิตามิน เอ เยอะกว่าสองเท่ามีจากผลวิจัยนะครับโอเคผมต้องไปแล้วนะฮะมีคำถามอะไรก็ฝากไว้นะครับ เดี๋ยวต้องรีบเก็บกันเพราะตอนนี้เขามีห้องให้เราถ่ายแป๊บเดียวถ่ายเรียบร้อยแล้ววันนี้เราได้ไข่ใหม่จากน้องกี้นะฮะโอ้ให้ภาพมาน่ารักมากเลย น้องกี้ภาพวาดถึงฟูจิด้วยครับมีจดหมายให้เราอ่านด้วยเดี๋ยวผมเอาไปอ่านไข่ใหม่ดีมากเลยนะฮะ ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยจะได้ซื้อไข่ใหม่กินไข่ใหม่ ซื้อราคาเท่ากันไข่เก่าไข่ใหม่ราคาเท่ากันแต่คุณค่าอาหารต่างกันครับบ๊ายบาย